ทองบัวเดินฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึก เสียงฝีเท้ากระทบกับใบไม้แห้ง ดัง กรอบ แกรบ ไปทุกย่างก้าว ราวกับว่าป่าใหญ่กำลังจับตาเขาอยู่ ตะเกียงในมือส่องแสงริบหรี่ ลมหนาวพัดเอื่อยๆ จนเปลวไฟโยกไหว เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ยิ่งเดินลึกเข้าไป กลิ่นคาวเลือดก็ยิ่งแรงขึ้น ทั้งที่ไม่เห็นซากสัตว์หรือร่องรอยใดๆ แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด คือเสียงฝีเท้าอีกคู่ ที่ดังสอดประสานกับก้าวเดินของเขาเอง ครืด ครืด มันไม่ใช่เสียงจากกงกอยที่ปรากฏเมื่อครู่ เพราะครั้งนี้เสียงดังอยู่ทุกทิศทาง ทั้งข้างหน้า ข้างหลัง และข้างๆ เหมือนเขาถูกล้อมเอาไว้ ทองบัวหยุดก้าว เสียงนั้นก็หยุด เขาเริ่มก้าวต่อ เสียงนั้นก็ก้าวตาม เหงื่อเย็นๆไหลซึมเต็มแผ่นหลัง ทั้งที่อากาศเย็นยะเยือก เขาตัดสินใจยกมือประนม เปล่งพระคาถาแผ่วเบาเพื่อปกป้องตนเอง แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆแทรกเข้ามา ไม่ใช่เสียงเดียว หากแต่เป็นหลายเสียงผสมกัน ทั้งเด็ก ทั้งหญิงชรา ทั้งชายหนุ่ม เสียงแหลมบ้าง แหบต่ำบ้าง ทุกเสียงเอ่ยชื่อเขาพร้อมกัน ทองบัว ทองบัว ต้นไม้รอบด้านสั่นไหว ทั้งที่ลมสงบ เงามืดพลิ้วไหว เหมือนมีใครกำลังก้าวออกมาจากความมืดรอบกาย ทองบัวรีบยกมีดหมอขึ้นกำแน่น แสงสะท้อนวาบออกมา แต่เงาเหล่านั้นกลับถอยหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่ มีเพียงความเงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขาเดินต่อไป ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ จนในที่สุด สายตาก็เห็นลำธารเล็กๆไหลผ่าน ทองบัวนั่งลงตักน้ำล้างหน้าให้หายเหนื่อย แต่เมื่อเงยหน้ามองผิวน้ำ เขาไม่เห็นใบหน้าของตัวเอง หากแต่เห็นเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง ร่างสูงโยกเยก ตาแดงก่ำ กำลังจ้องเขาอยู่ในเงาสะท้อน